สวัสดีคุณแม่ทุกท่านค่ะ สวัสดีวันแม่นะคะ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ สิบสอง สิงหานะคะ สองห้าหกหก นะคะ สิบสอง สิงหาค่ะ ป้านาถ แบ่งปันให้รับชมกันนะคะ รีวิวเหรียญวันแม่นะคะ เหรียญวันแม่ จะมีเยอะมากนะคะ หลายวาระมากค่ะ มากจริงๆนะคะ มีตั้งแต่เหรียญ หนึ่งบาทไม่มีเนาะ มีสองบาทค่ะทุกคน มีสองบาทนะคะ สองบาท นะคะ อันนี้มาแบ่งปันกันรับชมนะคะ เนี่ยค่ะ สองบาทนะคะ สิบสอง สิงหา สองห้าสามห้านะคะ อันนี้เหรียญสองบาทนะคะ สองบาทแล้วก็ไปห้าบาทนะคะ เหรียญห้าบาท สิบสอง สิงหา สองห้าสามห้าค่ะ เหรียญที่ระลึก ชนิดราคาห้าบาทนะคะ สองบาทห้าบาทนะคะ เหรียญวาระเดียวกันค่ะ แล้วก็จะมี รุ่นนี้จะมีถึง สิบบาทนะคะ วาระเดียวกันให้ดูเลย ไหนๆก็ดูวาระนี้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สิบสอง สิงหา สองห้าสามห้า จะมี สิบบาท ห้าบาท สองบาทค่ะ เนี่ยค่ะ รุ่นนี้จะมีสาม หน้าเหรียญนะคะ จะเป็นเหรียญ ที่ระลึก มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบนะคะ ห้ารอบจะมีทั้งหมดสามหน้าเหรียญนะคะ ห้ารอบ อ่ะ หนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท สิบบาทนะคะ ห้าบาทที่นิยมมากเลยก็จะเป็นรุ่นซีเรส ซีเรส อ๋อ อยู่นี่ค่ะ รุ่นนี้นะคะ จำนวนผลิตเยอะนะคะ แต่ได้รับความนิยมเยอะอยู่ค่ะนะคะ เพราะว่าเอ่อเป็นวัฒนธรรมไทยนะคะ มีปลูกข้าว ดำนา ทอผ้านะคะ จะเป็นอะไรที่ได้รับความนิยมสูงนะคะ สิบสอง สิงหาคม สองห้าสองสาม ค่ะ นะคะ สิบสอง สิงหาคม สองห้าสองสาม เอฟ เอ โอ ห้า บาทนะคะ ชนิดราคา ห้า บาท ด้านหน้าด้านหลัง ค่ะ ด้านหน้าก็สวย กล้องประดาทำไมไม่โฟกัส เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่น ห้า บาท ห้า บาทจะมี น่าจะสองวาระมั้งคะ ไม่แน่ใจ ค่ะปานาก็หยิบมาเท่าที่เห็นเท่าที่นึกออกนะคะ เอามาแบ่งปันกันชมนะคะ เผื่อบางท่านจะยังไม่ยังไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าพระราชินีมีเหรียญอะไรบ้างนะคะ แต่ถ้าคู่สองพระองค์อ่ะจะเยอะมากนะคะคู่คู่สองพระองค์อ่ะอันนี้เหรียญนี้นะคะคู่คู่เหรียญที่เป็นคู่สองพระองค์อ่ะเยอะค่ะแต่ถ้าเป็นเหรียญพระราชินี องค์เดียวอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวกันนะ มีสองบาทนะห้าบาทมีสองวาระนะคะห้าบาทและสิบบาทค่ะสิบบาทนี้จะมีทั้งนิกเกิลแล้วก็สองสีนะคะสิบบาทจะมีเมื่อกี้ที่เป็นให้ดูวาระหนึ่งนะคะแล้วนี่อีกวาระหนึ่งนะคะสิบบาท อันนี้จะเป็นห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบพรรษาค่ะนะคะ นี่ห้าสิบพรรษาและอันนี้คือ นี่สิบบาท ห้ารอบนะคะห้ารอบแล้วอันนี้ห้าสิบพรรษานะคะ แล้วจะมี สิบบาทจะมีสองสามสองวาระมั้งคะสิบบาทและยี่สิบบาทอีกสามวาระค่ะยี่สิบบาทก็จะมี ยี่สิบบาทนะคะเหรียญที่ระลึกยี่สิบบาท เฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดสิบห้าพรรษาค่ะเจ็ดสิบห้าพรรษาปีอันนี้ห้าศูนย์นะคะสองห้าห้าศูนย์นะคะ เหรียญยี่สิบบาทอีกค่ะอันนี้จะเป็น แปดสิบพรรษาค่ะปีห้าห้าห้านะคะ ส่วนเหรียญนี้จะเป็นที่ระลึก หกรอบค่ะ สองห้า สี่เจ็ดค่ะอันนี้จะเป็นหกรอบนะคะหกรอบ แปดสิบพรรษา เจ็ดสิบห้าพรรษาอ่ามีห้าสิบบาทด้วยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เหรียญห้าสิบบาท เหรียญห้าสิบบาทนี้จะเป็นเจ็ดรอบนะคะชนิดราคาห้าสิบบาทปี สอง ห้าห้าเก้าค่ะทุกคน นะคะเหรียญห้าสิบบาท แล้วก็มีจะมียี่สิบบาทอ่ามีสิบบาทด้วยนะคะสิบบาทสองสีเนี่ยค่ะสิบสองสิงหาสิบบาทสองสีนะคะ อันนี้ปีห้าศูนย์ค่ะสองห้าห้าศูนย์ เจ็ดสิบห้าพรรษานะคะเนี่ยค่ะ ตราสัญลักษณ์เหมือนกันนะคะเจ็ดสิบห้าพรรษา ยี่สิบบาทกับสิบบาทสองสี และนี้ก็นี่ค่ะตราสัญลักษณ์เหมือนกันนะคะจะเป็นวาระ หกรอบนะคะหกรอบจะมีสิบบาทและยี่สิบบาทนิกเกิลค่ะ เนี่ยค่ะวันแม่นะคะป้านาก็นำเหรียญที่ระลึกวันแม่นะคะสิบสองสิงหามาแบ่งปันให้รับชมกันนะคะบางท่านอาจจะนึกไม่ออกว่ามีรุ่นไหนบ้างนะคะของเหรียญพระราชินีมีเยอะมากค่ะเยอะมากนะคะเหรียญวันแม่อันนี้เป็นบางส่วนนะคะที่ป้านา นำมาให้ชมคืออันนี้จะเป็นเหรียญที่จับต้องได้หาได้ทั่วไปนะคะส่วนเหรียญเงินเหรียญขัดเงาเหรียญทองคำเหรียญทองแดงมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะป้านาจะ ป้านาก็มานำเสนอเฉพาะเหรียญที่ ที่หาง่ายจับต้องได้ทั่วไปนะคะอย่างเหรียญเหรียญที่ระลึกยี่สิบบาทนะคะณตอนนี้ก็ยังมีให้แลกอยู่อะค่ะกรมเขาก็ยังปล่อยออกมาให้แลกกันอยู่แลกหน้าเหรียญเลยนะคะยี่สิบบาทส่วนเหรียญ สิบบาทสองสีนี่ก็จะส่วนมากจะปนอยู่กับ เหรียญหมุนเวียนสิบบาทหมุนเวียนค่ะจะมีสิบบาทสองสีนี่ปะปนมาจะมีคัดเลือกกันได้อยู่เรื่อยๆนะคะก็จะมีปนมาเรื่อยๆค่ะเนี่ยค่ะเหรียญสิบบาทสองสี เพราะเขา เขาผลิตเยอะค่ะเขาจึงอยู่ในระบบหมุนเวียนก็จะมีรุ่นนี้อีกเยอะค่ะที่เป็น ที่เป็นเหรียญพระราชินีนะคะจะเยอะมากแต่แต่ที่เป็นเหรียญ ครบรอบวัน ครบรอบพระชนมพรรษานะคะก็จะมีประมาณนั้นแต่เหรียญอื่นๆที่เป็นรางวัลต่างๆอ่ะนะคะ ก็จะจะเยอะค่ะ อันนี้ที่ป้านาถนำมาเสนอนี่คือนำให้ชมนี่คือเฉพาะที่ ครบรอบ พระชนมพรรษานะคะ เฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษาครบรอบ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่เกี่ยวกับรางวัลนะคะอย่างที่เมื่อกี้อาหารปลอดภัยที่ป้านาถให้ดูใช่ไหมใช่อาหารปลอดภัยไหมและอีกอื่นๆอีกเยอะมากมายค่ะเยอะแยะมากมายที่เกี่ยวกับเหรียญพระราชินีนะคะป้านาถไม่ได้ นำมาให้ชมนะคะเพราะป้านาถนำมาให้ชมเฉพาะเหรียญครบรอบพระชนมพรรษาค่ะ เนี่ยค่ะเอามาแบ่งปันให้รับชมนะคะแต่ถ้าเป็นเหรียญคู่สองพระองค์อ่ะก็จะเยอะนะคะเยอะมากหลายวาระมากค่ะ เอ่อไหนๆก็นะคะให้ชมเหรียญวันแม่แล้วนะคะป้านาถก็ถือโอกาสนะคะถือโอกาสอันเป็นมงคลนี้นะคะวันมงคลนะคะวันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะคือวันแม่แห่งชาตินะคะป้านาถขอ ให้คุณแม่ทุกท่านนะคะจงสุขภาพแข็งแรงนะคะอายุยืนหมื่นหมื่นปีนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ค่ะ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะคะค่ะ สุขภาพแข็งแรงอายุยืนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ คุณแม่ทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ยังมีคุณแม่อยู่นะคะ ขอให้รักและดูแลคุณแม่ของ ของทุก ทุกท่านนะคะ ให้ดีนะคะ พระในบ้านนะคะค่ะ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ กราบกราบคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ ขอกราบคุณแม่ ทุกท่านนะคะ กราบสวัสดีค่ะ